เคยสงสัยไหมว่าความยุติธรรมคืออะไร แล้วอะไรคือความไม่ยุติธรรม ความไม่เสมอภาค ความไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำสองมาตรฐานสิ่งที่เราได้รับไม่ตรงกับสิ่งที่เรากระทำ
นั่นหมายถึงเรามองความยุติธรรมจากสิ่งที่เราได้รับ
เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้รับ มันไม่ถูกต้องเป็นธรรมสิ่งที่เรากระทำกับสิ่งที่เราได้รับ มันไม่สมควรเราจริงใจเราไม่ควรได้ความหลอกลวง เราซื่อตรงเราไม่ควรได้รับการหักหลัง ถ้าเรามองความยุติธรรมจากภายนอก เรามีโอกาสผิดหวังมากกว่าสมหวัง เราหาความยุติธรรมในขณะที่เราไม่ยุติธรรม เราต้องการความยุติธรรมในขณะที่เราไม่ยุติธรรม ความยุติธรรมนั้นเป็นสิ่งหลอกลวง เพราะแม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ยุติธรรม เราควรรักตนเองอย่างถูกต้องและให้อภัยตนเองก่อน เราจึงรักผู้อื่นอย่างถูกต้องและให้อภัยผู้อื่นแน่นอนว่าความเท็จไม่ใช่ความยุติธรรม และความจริงที่ไม่มีความเมตตาก็ไม่ใช่ความยุติธรรม เราจะสัมผัสกับความยุติธรรมเมื่อเรามีความจริงที่ประกอบด้วยความเมตตา ความเห็นแก่ตัวของเราทำให้เราไม่ตั้งอยู่บนความจริง และแม้เราจะตั้งอยู่บนความจริง ถ้าเรายังเห็นแก่ตัวมากเกินไป เราก็ยังไม่มีความเมตตา เราไม่มีวันเข้าถึงความยุติธรรมตราบเท่าที่เรายังขาดความจริงและความเมตตา เรายังขาดความจริงและความเมตตา เพราะเราเห็นแก่ตัวแบบผิดผิด เราจะไม่ได้รับความยุติธรรมตราบเท่าที่เรายังไม่สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเรา เรารักตนเองอย่างถูกต้องเรารักผู้อื่นด้วยความเมตตาความยุติธรรมที่จะอยู่ในตัวเราซึ่งเราไม่ต้องเรียกร้องจากใคร เพราะความยุติธรรมนั้น เราสร้างได้ด้วยตัวเราเอง
อำนาจไม่สามารถสร้างความยุติธรรมตราบเท่าที่เรายังไม่เข้าถึงความยุติธรรม เราเข้าถึงอำนาจโดยเราไม่เข้าถึงความยุติธรรม เราจะกลายเป็นผู้สร้างความไม่ยุติธรรม
อำนาจไม่สามารถสร้างความยุติธรรม ตราบเท่าที่เรายังไม่เข้าถึงความยุติธรรม เราเข้าถึงอำนาจโดยเราไม่เข้าถึงความยุติธรรม เราจะกลายเป็นผู้สร้างความไม่ยุติธรรม